สวัสดีครับศูนย์กีฬาแก้วเซรามิกครับยังจำกันได้ไหมครับกับคันนี้ครับ TFR ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับคันนี้เป็นรถต้นแบบของศูนย์กีฬาเป็นการ test น้ำยาเคลือบแก้วแท้นะครับผม คันนี้ก็หลังจากที่เราเคย test ไปใน YouTube นะครับปีที่สามที่สี่นะครับเรื่องของการ test แก้วแท้ด้วยลง Scotch-Brite นะครับ ด้านฝั่งโน้นนะครับก็จะเห็นว่ามียังมีความ งดงามอยู่ครับคันนี้เป็นรถที่ใช้งานจริงนะครับผม คันนี้ก็เพิ่งวิ่งมามันหมาดนะครับจากสัตหีบชลบุรีนะครับจะเห็นว่าเป็นมีคราบแมลงต่างๆนะครับผมแต่อย่าไปกลัวครับรถเคลือบแก้วเซรามิกครับตัวนี้จะปกป้องได้อย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานะครับ test นะครับว่า จะเห็นว่าเป็นคราบฝุ่นนะครับอย่างนี้นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถที่ไม่ได้เคลือบนะครับหรือรถที่เคลือบแก้วที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นะครับผมด้วยอะไรครับผม ปกตินะครับรถที่เราเห็นอยู่อย่างนี้เราก็จะฉีดน้ำก่อนนะครับไล่ฝุ่นนะครับผมเพื่อไม่อยากให้รถเกิดริ้วรอยในการล้างนะครับผมแต่เราจะเช็ดเลยเราจะใช้ผ้าเช็ดเลยว่าจะเป็นอย่างไรจะให้ความใหม่ความเงางามหรือเปล่านะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผ้าที่เราเลือกใช้นะครับผมก็จะเป็นผ้าที่แห้งนะครับอันนี้ครับยังเป็นคราบดำๆอยู่นะครับผม เก่าๆอยู่นะครับเนี่ยครับทีนี้ แต่นี้ครับจะเห็นว่าจุดที่เราจะเช็ดนะครับผมอันนี้ ทางช่างก็เช็ดไปได้แล้วนะครับผม ก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับ การแบ่งตัวของระหว่างการเช็ดไม่ได้เช็ดนะครับผม ทีนี้เราก็ รถที่เคลือบนะครับผม เราสามารถเช็ดอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ผมขอออกก่อนนะจะเห็นว่านะครับจะให้ความเงางามของเซรามิกขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ถ้ารถไม่ได้เคลือบก็เขาจะสร้างรอยขนแมวของผ้าได้เลยนะครับแต่รอยก็จะเป็นรอยพื้นผิวของตัวเซรามิกหรือตัวของสารซิลิก้าเท่านั้นนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับผม เช็ดเบาๆเองนะครับฝุ่นนี้ก็จะแยกตัวออกทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ ฝุ่นก็จะติดอยู่บนผ้านะครับ ส่วนตัวสีรถก็จะมีความใหม่ จะเห็นว่าความแตกต่างกันค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับ ในส่วนมูลนกนะครับจะเห็นว่า ไม่ได้กลัวเลยนะครับของการเคลือบแก้วเซรามิกแท้เนี่ยไม่กลัวเลยอันนี้ โดนมาสองสัปดาห์แล้วนะครับผม รถคันนี้เป็นรถ ใช้งานใช้งานจริงๆเลยเดี๋ยวจะพารีวิวรอบคันว่า เบื้องตรงตรงท้ายว่ามีอะไรบ้างนะครับรวมถึงภายในว่าความแตกต่าง รถที่เราขึ้นหลักๆนะครับคันนี้จะดูแลเรื่องสีเป็นหลักๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าที่มาเคลือบแล้วก็จะให้เห็นคือว่าเคลือบแก้วเซรามิกและแท้เป็นอย่างไรนะครับ จะเห็นว่าสีครับสีที่แดดเขาเลียนะครับผม จะลอกหมดเลยนะครับว่าเก่าขนาดนั้นเลยนะครับ นี่ตามจุดต่างๆนะครับผม แต่สีที่เราเอามาเทสเนี่ย เราจะเอาเน้นรถที่เก่าใช้งานจริงนะครับที่อื่นก็จริงอยู่นะครับจะใช้รถที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วรถราคาหลักหลายๆล้านเนี่ยเขาแน่นอนเขาต้องมีวิธีการทำพื้นสีที่ดีหรือเป็นการ clear coat แบบ double coat นะครับสีเขาก็จะหนาใช่ไหมครับแต่รถที่เราใช้งานจริงเห็นความใหม่อย่างเงี้ยเงางามขนาดนี้ มันก็สุดยอดแล้วครับผมเรามาดูด้านในกันอีกหนึ่งนะครับว่ารถใช้งานจริงเป็นแบบไหนนะครับ ปีนี้ รถตัวนี้เป็นถ้าเรียกกันง่ายก็ TFR นะครับปีมังกรทองนะครับอายุก็ราวๆเกือบสามสิบปีเลยนะครับผม นี่ครับผมลูกยางต่างๆเนี่ย ล่อนไปหมดแล้วนะครับแต่รถก็ยังใหม่ยังเงางามเพราะได้การจากการเคลือบแก้วเซรามิกแท้นะครับผม ให้ความเปลี่ยนแปลงของสีรถเลยนะครับจะเห็นเลยครับ ตามต่างๆนะครับ คันนี้เราส่วนมากเราจะ เราเคลือบเฉพาะด้านหน้านะครับฝากระโปรงแก้มเท่านั้นเองนะครับกันชนนิดหน่อยนะครับผมจะได้เห็นแล้วว่าเงางามจริงๆนะครับ จากที่ นี่การเทสของเรานะครับจะเป็นลงสกอตไบรท์ฝั่งนี้นะครับมองเห็นอะไรไหมครับสร้างความแตกต่างไม่เห็นอะไรนะครับไม่มีรอยเลยนะครับเพราะว่าได้ข้อแก้วแท้นี่แหละครับเนี่ยสามารถเช็ดเช็ดแรงๆได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝุ่นก็จะเกาะบนผ้าได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สีรถก็ใหม่เงางามเลย ที่ทำอย่างนี้ไม่ได้ให้ ไปทำกับรถที่ไม่ได้เคลือบได้นะครับเพราะว่าก่อให้เกิดรอยได้นะครับ เฉพาะรถที่เคลือบแก้วเซรามิกแท้เท่านั้นนะครับ เรามาดูคราบต่างๆตรงข้างอีกที่หนึ่งครับผม ที่แบบนี้นะครับจะมีคราบแมลงเนี่ยเราล้างปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่กัดนะครับ เขาจะไม่ได้กัดตรงเนื้อสีนะครับ เราล้างเขาก็จะหลุดง่ายนะครับเพราะมีสารซิลิก้านะครับให้ความลื่นความแข็งเนี่ย จะปกป้องได้นานกว่ารถที่ไม่ได้เคลือบถ้ารถไม่ได้เคลือบอายุการกัดกร่อนเนี่ยจะสั้นมากนะครับแต่นี้เราทิ้งได้แบบยาวๆสบายๆหายห่วงครับการเคลือบแก้วเซรามิกก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะครับอย่างคราบอย่างนี้นะครับ เราทิ้งไว้นานได้ไหมครับถ้ารถที่ไม่ได้เคลือบไม่ได้นะครับผมบอกว่า มันจะกัดทันทีเลยนะครับผมแต่รถที่เคลือบมาเนี่ย ทำวันไหนก็ได้ครับเรามีเวลาเราก็ล้างเช็ดแล้วก็ ใช้น้ำยานี้นิดหน่อยก็หลุดเรียบร้อยแล้วครับง่ายง่ายมากเลยครับผม ในส่วนของ ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมบอกถึงการใช้งานนะครับรถคันนี้บรรทุกของใช้งานจริงนะครับ นี่ดูครับฝุ่นต่างๆนะครับเนี่ยก็อุปกรณ์ต่างๆในการใช้งานนะครับ สภาพทางในก็จะเห็นว่า อาจจะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานเกือบ ทุกวันนะครับบรรทุกของต่างๆพวงมาลัยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งนะครับเราดูฝั่งนี้เสร็จเราก็มาดูด้านท้ายกันทีหนึ่งนะครับบรรทุกของนะครับเพราะว่ารถกระบะก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมเป็นรถที่เน้นใช้งานนะครับเป็นหลักๆนะครับแต่เรามาให้แบบว่าให้เห็นว่ารถกระบะรถเก่าเนี่ยเคลือบแก้วได้ไหมเนี่ยครับคันนี้เป็นรถต้นแบบแล้วครับเคลือบได้จริงๆครับผม เคลือบ สีสีของสีของรถเนี่ยครับเราปรับสภาพสีได้นะครับแต่ว่ารถใช้งานนานๆเนี่ยเราปรับสภาพพื้นผิวก่อนเราค่อยมาเคลือบนะครับพอเราปรับเสร็จเนี่ยพอเรามาเคลือบแบบเขาก็จะใหม่อย่างนี้ครับแต่ต้องย้ำว่าเป็น สูตรแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับกระบวนการทำมันเรื่องของน้ำยาเรื่องของวิธีการนะครับตรงนี้นะครับผมมา ดูส่วนของ รถที่บ่งบอกความเก่าอีกฝั่งของคนขับนะครับพวงมาลัยเนี่ยผมก็จะสงสารมากเลยนะครับผมก็เก่านะครับ ครับ รถ รุ่น หลายปีอย่างนี้นะครับผม รักษาสีได้ขนาดนี้ผมว่ามันสุดยอดเวิร์กมากจริงๆครับผมกับงานเคลือบแก้วเซรามิกคิริคานะครับผม เราก็มาให้เห็นว่าเคลือบแก้วแท้เป็นอย่างไรทำแบบนี้ได้หรือไม่นะครับใช้ไม้ขนไก่ก็ได้นะครับ ไม้ขนไก่ได้เลยรถจะไม่เกิดรอยนะครับผมต่อให้เกิดรอยก็รอยบนพื้นผิวของตัวเซรามิกเท่านั้นนะครับผม มาดูมูลนกกันครับผมที่ติดได้สองสัปดาห์แล้วผมจะเอาผ้าเช็ดเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับผมเรามาเทสให้เห็นกันเลยนะครับตามหลักนะครับเพราะโดนมูลนกแป๊บเดียวก็ก็จะเกิดคราบเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือจะติดอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองเอาผ้านี้ชุบน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่ามูลนกเวลาเขาตกใส่เนี่ยเขาจะสร้างผลึกสร้างความแข็งนะครับเราจะเช็ดออกก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำนิดนึง ใส่ใส่น้ำนิดนึงนะครับใส่ผ้านะครับ วิธี แล้วก็ ทำจนชื้นนิดนึงนะครับ นี่ครับหายเลยครับผม หายเลยครับ หายเลยครับ ไม่มีเลยครับผม ในอีกอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ เราก็เอาน้ำซับซับซับนิดนึงนะครับ ให้มูลนกอ่อนตัวนะครับให้ละลายนิดนึงนะครับ หรือว่าน้ำนี้นะครับเราหยดลงไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เช็ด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 แรงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวครับผม เช็ดแรงได้เลย นี่ครับ ดูแลดูแลง่ายจริงๆครับผมเรื่องของการดูแลรถ หลังจากที่เราเคลือบเซรามิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมการเราสมัยนี้นะครับเป็นสมัยที่เราไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลรถนะครับการเคลือบแก้วเซรามิกก็ตอบโจทย์ให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับโอเคครับขอบคุณในการติดตาม ชมคลิปในการรีวิววันนี้นะครับเรื่องของการเคลือบแก้วแท้ ปกป้องการเกิดรอยและให้ความเงางามได้หรือไม่ก็คันนี้นะครับ TFR ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับโอเคครับคิดถึงแก้วก็อย่าลืมคิดถึงที่เลขาครับสวัสดีครับ